คืออยากท้า 3 คน 1 พี่เก่ง KTZ 2 พี่ตังเกมออนไลน์ทีวีนะครับผม และก็ 3 นะครับ พี่ icebrber นะครับผมหรือไอบาร์บี้ที่น้องๆรู้จักนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล test โจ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 คือแบบน้องย่าตาลิบันมาท้าผมไว้ครับเนี่ยไอเกมเนี้ยครับไอเกมเนี้ยคือแบบท้ามา3คนครับไหนไปดูดิไอเก่งทำยังวะ
ใจเย็นใจเย็นค่อยโดดนะฮะผมตั้งใจเล่นสุดๆแล้วแท้คุยที่รีบโดดหาพ่อมึงเหรอ
ออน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 เดี๋ยวมึงดูกูอันไหนไหนไหนลองไปดูตังบ้างดิตังน่าจะทำแล้วแหละผมเห็นแล้ว
เดินไปนิดเดินไปเดินไปกระโดดกระโดด เดินไปหนุ่มเดินไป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 โดดโดดอย่าเพิ่งโดดไอ้เหี้ย
เช็ดเค โคตรโหดคนนี้ด่าไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนทิม <laughs> หยอกหยอกหยอกคือแบบผมจะเล่นเกมนี้ให้แบบครีเอทีฟให้ดูนะครับผมว่าการเล่นแบบครีเอทีฟเขาเล่นยังไงครับโดยที่ผมจะเล่นเกมนี้โดยไม่ใช้คำพูดครับจะใช้แค่ลิ้นอย่างเดียวก็น่าจะพอแล้วครับมาดูกัน
นิ่งไว้นิ่งไว้
โคตรจะไรอ่ะเอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่าครับบ๊ายบายจะเลียให้ล้มเลย